ครับหลับปุ๋ย
นี่เขาก็คอแข็งนะเขาก็พลิกไปเองเขา
หลับปุ๋ยแล้วยิ้มหวานด้ว
จับเขานอนนี่ไม่ผวากลางวัน
ย ยิ้มหวานครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนอนคว่ำแล้ว ดูดิดูดิดูทำนอนดิ เอ๊ะเอ๊ะกัน
เขาจะดันขึ้นเองค่ะเนี่ย
เขาจะถ้านอน
เขาจะตั้งเขา
ดูดิดู
เอ๊
จะเออเขาจะ
ยืนดิ
ะยังค่ะ
เนี่ยเขาจะเองเขาจะพลิกหาเองเขาเนี่ย
ใช่เขาจะพลิกหาเอง
ใช่เขาจะทำเองเขา เนี่ยเขาจะพยายาม
โอ้ตายแล้วลูกฉัน
กินเข้าไปเนื้อ
เก่ง เห็นไหมนะ
แต่เขานอนท่าคว่ำอ่ะเขาจะรู้สึกอบอุ่นกว่า
อุ้ยดูตดปุ๋งเลย
เมื่อกี้ถ่ายตอนเอาคอขึ้นวะ
ใช่
จะเห็นไหม
ตอนคว่ำเขาจะรู้สึกอบอุ่นไงเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเขาไม่ผวาเขาจะดุ้งไงเขาจะนอนแล้ว
หัวใจเขาไม่ผวาใช
แต่เนี่ย่ไอ้ผ้าเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาจะนอนของมันเลยนะ
พี่ว่านอนราบดีกว่านะ
ก็ถ้าไม่อันนี้มันนอนกลางวันแล้วก็จับนอนราบได้
อืม
กลางคืนแล้วก็จับนอนปกติ
เพราะอันนี้ถ้าปูดีๆมันจะ
สวัสดีครับยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
นอนก็นอนกล้องคืนก็นอนเหมือนปกติ
แอ
ได้ไหมคะ
ว
อ๋อมันนอนกับก็ไม่
พลิกดู
เอา
ต้องปู
พลิก
แล้วไง
ก็ได้
พลิกได้ไหม
อาขี้อาขี้แล้ว
พลิกได้ไหมอ่ะ
อาขี
พลิกนี่คือเขาพลิกไงหมุนคอเหรอ
้
เขาทำเองเขาแหละเขาจะพยายามเขาจะหันเองเขา
หันคอไปทางเนี้ยเหรอ
แล้วเขา
ไหนอาโช
เขาจะหมุนเองเขาแหละ
อารมณ์ไม่ด
อารมณ์ไม่ดี
ี
อะไร แล้วเขาจะหมุนไปเองเขาจะยกเองใช่ไหมเมื่อกี้เขายังยกคอได้
อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ด
เนี่ยเขาพยายามดันนะใช้เข่าพยายามเอา
ี
อืม
เข่าเนี่ยใช้เข่าเนี่ยเห็นไหม
นี่
สลบ
สอบท่านี้ด้วย
แบตหมด
เขาจะพลิกไปเองเขานะ
แบตหมดแล้
ก็ปะอาที่ไทยเขาจับนอนไทยยังตกใจลูกอีไผ่
ว
กินข้าว
มาถึงก็จับคว่ำเลย เขาบอกโอ้ยทำไมไม่มานอนคว่ำเขาบอกเงี้ย
เอ๊ะ
เขาเป็นพยาบาลเขามาถึงก็คว่ำให้พี่ไผ่เลย
อืม
บอกลูกไทยกูหายใจไม่ออกโธ่เขาบอก
อืม
เดือนเดียวละ เห็นเห็นแกนอนแกถึง